ตลาดวัดเช้านี้เหมือนจะเป็นวันธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา เพราะศึกแห่งการจัดร้านกำลังจะเริ่ม ผักจ้า ผักสดๆ แม่ค้าคนสวยคนเดิม ลดให้เลยจ้า โอ้ ขอโทษนะคะ ของเยอะ หยิบลำบากจังเลย ฝั่งตรงข้าม น้องมีนวางลังหูเหล็กเป็นชั้นๆ ตะกร้าหูเหล็กจัดวางผักเรียบร้อย สวัสดีค่ะ วันนี้มีผักไฮโดรโปนิกสดใหม่ พร้อมผลไม้หวานกรอบ จัดเรียงในตะกร้าเลยค่ะ หยิบง่ายถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ว้าว ร้านนี้สวยจังเลยค่ะ หยิบสะดวกจังเลยค่ะป้าจันมีน้ำโหยายนี่ใครกันแน่ กล้ามาเปิดร้านตรงข้ามฉันหรอ เดี๋ยวรู้เลย บางครั้ง ของดีก็ต้องมีที่จัดให้ดีด้วยเช่นกัน ลูกค้าจะหยิบผลไม้ร้านป้าจันแต่แข่งล้มตะกร้าพัง ว้าย ผักกลิ้งอีกแล้ว น้องมีนเดินมาช่วยเก็บ และพูดเบาๆว่า พี่จัน ลองใช้ตะกร้าหูเหล็กดูไหมคะ ของร้าน Perfect Worlds เขาทน จัดง่ายแถมวางซ้อนได้ด้วยนะคะ ป้าจันยิ้มเขินๆ และพูดว่า หืม ก็ได้ได้ ยอมให้แค่วันนี้เท่านั้นแหละ อืม ร้านก็โล่ง คนก็ซื้อเยอะขึ้นแฮะ แล้วหันไปหาน้องมีนแล้วพูดว่า ขอบใจนะยายมีน ของดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ของถูก ทน และสวย ก็ต้อง Perfect World เท่านั้น แค่จัดของให้ดี ลูกค้าก็เข้ามาเอง ตะกร้าดี ลังทน จัดร้านเป็นระเบียบ เท่ากับขายของได้ง่ายขึ้น ความแตกต่างของแต่ละสินค้าที่สามารถใช้งานร่วมกันได้มีอะไรบ้าง ไปดูกันนะคะ ลังผลไม้ หูเหล็ก และแบบไม่มีหูเหล็ก เหมาะกับการโชว์ของ ขนของหนัก ออกแบบมาเพื่อวางซ้อนกันได้ โดยไม่พัง มีช่องอากาศระบายความชื้น อากาศในผลไม้สด หูเหล็กช่วยให้ยกง่าย ทนทานกว่าแบบพลาสติก วางเรียงการกลายเป็นชั้นโชว์สินค้าได้เลย ลูกค้ามองแล้วดูเป็นระเบียบ น่าเชื่อถือ ใช้ได้ทั้งในตลาด ร้านค้าปลีก หรือโรงงานจัดส่ง ตะกร้าช้อปปิ้ง เพิ่มยอดขายได้จริง โดยไม่ต้องพูดเยอะ เมื่อลูกค้าถือของมือเปล่า จะหยิบของน้อย ถ้ามีตะกร้าช้อปปิ้งวางไว้ ลูกค้าหยิบใส่ได้เรื่อยๆ นี่คือเหตุผลที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วโลกต้องมีตะกร้าช้อปปิ้ง ตะกร้าดีต้องน้ำหนักเบา หูหิ้วไม่บาดมือ ถ้าคุณเป็นร้านเล็ก วางไว้แค่สองสามใบหน้าร้าน ก็เพิ่มยอดขายได้ทันที ตะกร้าพับได้ ฮีโร่ของร้านร้าน และวันขนของ เหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดพื้นที่ที่สุด เมื่อต้องขนของจากโกดัง พอถึงที่หมายก็พับเก็บไว้ใต้โต๊ะ ใช้แทนกล่องกระดาษได้ เพราะไม่ชื้น ไม่ขาด รับน้ำหนักได้มากกว่าที่คิด รับน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลก็เอาอยู่ การมีภาชนะที่ดีไม่ใช่แค่เก็บของ แต่คือการจัดระบบให้การขายของง่ายขึ้น วางของไวกว่า ขนของไวกว่า ขายของได้มากขึ้น และทั้งหมดเริ่มได้แค่จากตะกร้ากับลังผลไม้ที่คุณเลือกใช้ ขอบคุณที่รับชมคลิปวุ่นไม้สไตล์ตลาดตลาด ถ้าคุณจัดร้านวุ่นเหมือนเรา มาคุยกันใต้คลิปได้เลย
ฉันได้ได้คงเธอไม่ผิดหวังแต่หลายคนรอไปเลือกจะเก็บทำได้ทุก